สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องของโรคตับแข็งนะครับ ซึ่งเป็นภัยเงียบที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนจำนวนมากเลยทีเดียว โดยข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันเนี่ย อ้างอิงมาจากแนวทางเวชปฏิบัติล่าสุดของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เราได้เข้าใจโรคนี้อย่างถูกต้องและทันสมัยที่สุดครับ มาเริ่มกันที่ตัวเลขตัวนี้ก่อนเลย สิบ เท่าครับ นี่คือความเสี่ยงในการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ เมื่อโรคตับแข็งเนี่ยดำเนินไปถึงระยะที่มีภาวะแทรกซ้อนแล้ว เป็นตัวเลขที่บอกเราได้ชัดเจนเลยว่าทำไมการตรวจเจอและรับมือกับโรคนี้แต่เนิ่นๆถึงสำคัญมาก ตลอดการนำเสนอในครั้งนี้เราจะค่อยๆ มาไขข้อสงสัยกันไปทีละประเด็นนะครับ ตั้งแต่ว่า เอ๊ะ โรคตับแข็งคืออะไรกันแน่ ไปจนถึงว่าแพทย์วินิจฉัยโรคนี้กันยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วแนวทางการดูแลรักษาตามคำแนะนำล่าสุดของผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เขาว่าไว้อย่างไรบ้างครับ เอาละครับ แล้วไอ้เจ้าภัยเงียบที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วเมื่อไหร่ที่เราควรจะเริ่มเอะใจ หรือเริ่มสงสัยขึ้นมา คำถามแรกเลยที่คุณหมอจะมองหาเนี่ยก็คือเรื่องของปัจจัยเสี่ยงครับ เพราะว่าในระยะเริ่มต้นของโรค ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่มีอาการอะไรแสดงออกมาเลย เรียกว่าเงียบสมชื่อเลยครับ ถ้าพูดถึงสาเหตุหลักๆ นะครับ เราอาจจะพอแบ่งได้เป็นกลุ่มใหญ่ ๆ เลย กลุ่มแรกเนี่ยก็จะเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์โดยตรง อย่างเช่นการดื่มแอลกอฮอล์หรือภาวะไขมันพอกตับที่เรามักจะเจอร่วมกับโรคอ้วนหรือเบาหวาน ส่วนอีกกลุ่มที่สำคัญมากๆเหมือนกัน ก็คือการติดเชื้อเรื้อรังครับ โดยเฉพาะไวรัสตับอักเสบ B และ C ทีนี้พอมีความเสี่ยงแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าเป็นโรคตับแข็ง เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางของการวินิจฉัยโรคนี้กันครับ แผนภูมินี้อาจจะดูซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าหัวใจของมันจริง ๆ เลยก็คือ การแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการวินิจฉัยสมัยใหม่ ที่พยายามหลีกเลี่ยงการเจาะตับโดยไม่จำเป็น จุดเริ่มต้นของมันเนี่ยง่ายมากเลยครับ คือการตรวจเลือดที่เรียกว่า เอฟ ไอ บี โฟร์ เพื่อคัดกรองความเสี่ยงเบื้องต้นก่อน จากนั้นผลที่ได้ก็จะแบ่งคนไข้ออกเป็น สาม กลุ่ม คือกลุ่มเสี่ยงต่ำ กลาง แล้วก็สูง ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปที่ไม่เหมือนกัน เช่น ถ้าเสี่ยงปานกลางก็อาจจะต้องไปทำไฟโบรสแกน ซึ่งเป็นวิธีที่แม่นยำขึ้น แต่ว่ายังไม่ต้องเจาะตับครับ นี่แหละครับคือหลักการของการแพทย์ยุคใหม่ คือการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงของคนไข้แต่ละคน ถ้าให้สรุปกระบวนการเมื่อสักครู่นี้ให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็น สาม ขั้นตอนหลักๆ นี้เลย คือเริ่มจาก เอฟ ไอ บี โฟร์ ที่เป็นการตรวจเลือดง่ายๆ เพื่อดูความเสี่ยงเบื้องต้นก่อน ถ้าผลมันยังไม่ชัดเจนหรือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงปานกลาง ก็จะไปต่อที่ไฟโบรสแกนเพื่อวัดความแข็งของตับโดยตรง ซึ่งวิธีนี้มันช่วยลดความจำเป็นในการไปถึงขั้นตอนสุดท้าย คือการเจาะชิ้นเนื้อตับ ซึ่งเป็นวิธีที่รุกล้ำร่างกายได้เยอะมากๆเลยครับ และการวินิจฉัยนี่แหละครับ ที่จะนำเราไปสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของโรคก็คือการแบ่งระยะของโรคออกเป็น สอง ระยะหลักๆ ด้วยกัน ตรงนี้คือจุดแบ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ ในระยะที่เรียกว่า compensated หรือระยะชดเชย คือตับมันยังพอชดเชยการทำงานส่วนใหญ่ไหวอยู่ อัตราการรอดชีวิตเลยยังสูงมาก คือมากกว่า สิบสอง ปี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้ามเส้นมาสู่ระยะ decompensated หรือระยะไม่ชดเชยแล้วเนี่ย ซึ่งแปลว่าตับเริ่มล้มเหลวและมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น ตัวเลขมันเปลี่ยนไปแบบน่าใจหายเลยครับ เหลือแค่ประมาณ สอง ปีเท่านั้นเอง เป้าหมายสูงสุดของการรักษาก็เลยเป็นการป้องกันไม่ให้โรคข้ามมาถึงจุดนี้ให้ได้ครับ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวผลักให้โรคเข้าสู่ระยะ decompensation คำตอบก็คือ ความดันในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงตับ ที่เรียกว่าหลอดเลือดดำพอร์ทัลครับ ให้ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนท่อน้ำที่ปลายทางมันตีบตัน แรงดันในท่อมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับ ในตับก็เหมือนกันเลย เพราะตับเริ่มแข็งมีพังผืดเยอะๆ เลือดก็ไหลผ่านได้ยากขึ้นทำให้เกิดภาวะความดันในหลอดเลือดนี้สูงขึ้น ซึ่งภาวะนี้เองครับ ที่เป็นตัวจุดชนวนให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงต่างๆ ตามมา และภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายถึงชีวิตเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นตัวบอกว่าผู้ป่วยได้ก้าวเข้าสู่ระยะ decompensated อย่างเต็มตัวแล้ว สัญญาณแรกเลยที่เจอบ่อยที่สุดของภาวะ decompensation ก็คือภาวะท้องมานครับ หรือการที่มีของเหลวไปสะสมอยู่ในช่องท้องนั่นเอง ภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายมาก ๆ เลยก็คือการมีเลือดออกจากหลอดเลือดขอดในทางเดินอาหารครับ ซึ่งน่ากลัวตรงที่ว่ามีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน หก สัปดาห์หลังจากมีอาการเลือดออกเลยทีเดียว และสุดท้ายครับ เมื่อตับซึ่งเป็นเหมือนโรงงานกำจัดของเสียของร่างกายเนี่ยทำงานล้มเหลว ของเสียสารพิษต่างๆ มันก็จะคั่งอยู่ในเลือด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสมองโดยตรงเลยค่ะทำให้เกิดภาวะสับสน ความคิดความจำลดลง ซึ่งเราเรียกว่าโรคสมองจากตับ เมื่อเห็นความรุนแรงของโรคแล้ว แล้วแนวทางเวชปฏิบัติ เขาแนะนำให้เราจัดการกับโรคตับแข็ง และป้องกันผลลัพธ์เหล่านี้ยังไงบ้าง การจัดการโรคตับแข็งเนี่ยมันเหมือนกับการสู้รบในหลาย ๆ แนวรบพร้อมกันเลยครับ กลยุทธ์หลัก ๆ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง คือการโจมตีที่ต้นตอโดยตรงเลย ก็คือรักษาสาเหตุของโรค สอง คือการตั้งรับและเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนอยู่ตลอดเวลา สาม คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ซึ่งเปรียบเหมือนการสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่ง สี่ คือการส่งกำลังบำรุงด้วยโภชนาการที่เหมาะสม และสุดท้ายในระยะท้ายของโรคจริง ๆ ก็จะมีการพิจารณาทางเลือกสุดท้ายคือการปลูกถ่ายตับครับ สำหรับประเด็นนี้ ในแนวทางเวชปฏิบัติระบุไว้ชัดเจนและเด็ดขาดมากๆเลยนะครับว่า การหยุดดื่มแอลกอฮอล์โดยสิ้นเชิง เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยตับแข็งทุกราย ไม่ว่าสาเหตุตั้งต้นของโรคจะมาจากอะไรก็ตาม ไม่ใช่แค่การวินิจฉัยนะครับ การติดตามโรคในปัจจุบันก็ใช้เครื่องมือที่ไม่รุกล้ำร่างกายเป็นหลักเหมือนกัน อย่างในแผนภูมินี้ก็จะเห็นเลยว่าแพทย์จะใช้ค่าจากการทำไฟโบรสแกนร่วมกับผลเลือด เพื่อประเมินความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้อย่างละเอียดเลย เช่น ความเสี่ยงที่จะเกิดความดันพอร์ทัลสูง หรือความจำเป็นที่ต้องไปส่องกล้องหาหลอดเลือดขอด ถึงแม้รายละเอียดจะดูซับซ้อน แต่หลักการสำคัญก็คือ การใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อวางแผนดูแลผู้ป่วยเชิงรุก คือป้องกันภาวะแทรกซ้อนก่อนที่มันจะเกิดขึ้นครับ นอกจากเรื่องตับโดยตรงแล้ว แนวทางเวชปฏิบัติยังเน้นถึงการจัดการปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างเช่นเรื่องนี้คือความเสี่ยงกระดูกหักจากภาวะกระดูกพรุนที่พบว่าสูงกว่าคนทั่วไปถึง สอง เท่าเลยทีเดียว สำหรับผู้ป่วยในระยะท้ายของโรค แนวทางปัจจุบันให้ความสำคัญอย่างมากกับการนำการดูแลแบบประคับประคองเข้ามามีบทบาทแต่เนิ่นๆ ซึ่งต้องย้ำนะครับว่ามันไม่ได้หมายถึงการรอวาระสุดท้าย แต่เป็นการดูแลที่มุ่งเน้นการจัดการอาการเจ็บปวดต่างๆ และการวางแผนดูแลล่วงหน้า เพื่อรักษาคุณภาพชีวิตผู้ป่วยให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ และท่ามกลางความน่ากังวลทั้งหมดก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ มีการศึกษามากมายที่พบว่า ถ้าเรารักษาที่ต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย พังผืดหรือแผลเป็นในตับมันสามารถดีขึ้น หรือในบางกรณีก็สามารถถดถอยกลับไปได้จริง ๆ ครับ ทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดนะครับว่า เมื่อตับแข็งไปแล้ว มันจะมีโอกาสกลับมานิ่มเหมือนเดิมได้หรือเปล่าคำตอบก็คือ แม้การจะฟื้นฟูให้กลับมาสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะยังเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก แต่สิ่งที่เราได้เห็นกันในวันนี้คือความหวังครับ เพราะการรักษาที่ต้นเหตุมันสามารถหยุดยั้ง หรือแม้กระทั่งทำให้พังผืดที่มีอยู่เดิมถดถอยลงได้ นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดครับ อนาคตของการต่อสู้กับโรคตับแข็ง ไม่ได้อยู่ที่การรอคอยปาฏิหาริย์แต่คือการลงมือจัดการที่สาเหตุตั้งแต่เนิ่นๆครับ